ตอนนี้ตัวชื่อโฉนดนี่ยังเป็นของป้าอยู่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะแต่แต่ป้าเสียแล้วนะคะ
หรือโอนไปของหลานแล้ว โอนไปของลูกป้าหรือยัง
ยังค่ะเป็นของพ่ออยู่ค่ะ คือสามีป้าเป็นของลุง
ค่ะ
โอเค
อืม
ถ้าถ้ายังเป็นเป็นชื่อของคนที่เกี่ยวข้องที่ทำสัญญากับเราอยู่วันนี้คุยกับเขาและให้เขาจัดการโอนมาให้ตามสัดส่วนที่เราครอบครองอยู่ตามที่ซื้อกันถ้าไม่ให้นะครับคงจะต้องหาทนายความยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อให้ศาลสั่งให้เขาแบ่งแยกให้กับเรา
ค่ะ
ก็คุยแล้วนะคะ
อืม
แต่ แต่เขาเอาโฉนดเอานสสามอันเนี้ยไปเข้าธกสอะค่ะ
อืม
ไปเช่าเข้าธกส
เข้าเข้าเข้าธกสก็เป็นเรื่องที่เขาไปไปเข้าธกสไว้ก็จะติดภาระหนี้อยู่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ในส่วนของเรากับเขาเนี่ยยังทะเลาะกันได้นะครับ
ค่ะ
ยังขอแบ่งได้แต่
อ๋อ
อืม
พอแบ่งมาเสร็จปุ๊บไอ้ที่ที่เราได้มามันจะติดหนี้ธกสมาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม เราต้องไม่ใช้แทนเขาด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
อืม
ก็ต้องไปเคลียร์กับธกสด้วยทีนี้พอเราไปเคลียร์กับธกสเนี่ยเขาทำให้เราเสียหายเราก็ต้องไปไล่เบี้ยกับเขาคืนอีกเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็ตอนเนี้ย
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ต้องฟ้องฟ้องให้เขาโอนให้แล้วก็ให้เขารับภาระเรื่องหนี้
ลูกสาว
ค่ะ
อืม
อืม
คือตอนนี้นะคะ ลูกสาวเขา บอกว่าถ้าถ้าเขาไปถอนจากธกสมาเขาจะไล่ให้รื้อบ้านออกอะค่ะ
วันนี้ถ้ายังเป็นชื่อแม่ชื่อพ่อเขาอยู่ที่ผูกพันกับเรานะครับ
ค่ะ
แล้วเราครอบครองตรงนี้อยู่เกินหนึ่งปีเนี่ยเพราะเป็นนสสาม
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่มีสิทธิ์ฟ้องไล่เราออก
อืม
นะครับ
ค่ะ
เรามีสิทธิ์ฟ้องแบ่งเขาเพราะฉะนั้น
อืม
อย่าให้เขาไปเปลี่ยนชื่อเป็นของคนอื่นเอาไปขายบุคคลภายนอกนะครับ
อืมอืม
ก็ของลูกๆเขาทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่าถ้าถ้ายังเป็นชื่อลูกเขาเราสู้กับเขาได้
อืม
แต่เขาเกิดเอาไปขายบุคคลภายนอก
อืม
ค่ะ
เราจะสู้เขาไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับที่ดินแปลงนี้รีบดำเนินการ ถ้าจะให้แนะนำตรงๆก็คือ
ค่ะ
ฟ้องก่อนที่เขาจะไปโอน
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
รีบให้ทนายฟ้องเลยครับ
ต้องรีบดำเนินการนะคะ คุณเล็ก ไม่อย่างนั้นเกิดเขาขายให้คนอื่นเนี่ยมันจะมีปัญหาใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืมเพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งเป็นบุคคลที่สามซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องร้องเขา
ใช่ อ่า
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณเล็กลองดูนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ คนที่โทรมาปรึกษาเรานะคะอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอย่างนี้แหละ
ครับ
พอเสร็จแล้วไปซื้อที่ดินมาพ่อแม่โอนไปเป็นชื่อคนอื่น
อืม ครับ
แต่คนอื่นเนี่ยจะมาเอาที่ของเรา
คือคือระหว่างพ่อกับป้าเป็นพี่น้องกันก็เหมือนไว้ใจกัน
อืม ค่ะ
แต่พอพอหมดจากรุ่นพี่น้องมารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืมอืม ค่ะ
แล้วในจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็ยังมีประเด็นอยู่ตรงที่บอกว่า พ่อกับป้า
อืม
ซื้อขายกันซื้ออะไรซื้อขายที่ดินทำไมไม่ไปจดทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
พอไม่ไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินไม่ไปเสียภาษีเสียค่าธรรมเนียมตามระเบียบของทางราชการเนี่ย
อืม ค่ะ
กฎหมายก็เลยบอกว่าการซื้อขายแบบนี้ไม่เกิดนะครับในทางกฎหมายเป็นโมฆะเลย
อืม ค่ะ
สัญญามันใช้ไม่ได้อ้างอิงยังไงก็ไม่ได้
อืม อืม
แต่สิ่งที่โชคดีก็คือว่าหลังจากซื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
ป้าให้พ่อเข้าไปอยู่พ่อก็ให้เราเข้าไปสร้างอยู่จะ
อืม
จดทะเบียนขอบ้านเลขที่เป็นชื่อเราชื่อสามีชื่อลูกหลานแต่เป็นฝ้าของคุณพ่อเนี่ยตรงนี้เท่ากับเราเข้าไปครอบครอง
ค่ะ อืม อืม อืม
เมื่อเข้าไปครอบครองที่ดินถึงแม้สัญญาเป็นโมฆะแต่ที่ดินเป็นนสสาม
ค่ะ อืม
เพียงส่งมอบการครอบครองเราก็ได้สิทธิการครอบครองแล้ว
ค่ะ คือเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเราเข้ามาอยู่เป็นสิบปีแล้ว
อันนี้ชัด ชัดครับจากทะเบียนบ้านจากไอ้สมุดทะเบียนบ้านเนี่ยเอาไปให้ศาลดูศาลก็เห็นแล้ว
อืม อืม ค่ะ คืออันนี้ถ้าสู้กัน คุณเล็กก็น่าจะชนะใช่ไหมคะ
น่าจะชนะแต่ว่าทะเลาะระหว่างตัวคุณเล็กเองกับตัวลูกหลานของป้านะครับ
อืม ค่ะ อืม แต่อันนี้มันญาติกันไงคะ
แต่สมมติมาขายให้คุณเนลิสาเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณเนลิสาอาจจะบอกว่า
ดิฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องและจ่ายสดด้วยโอนด้วยเพราะฉะนั้นไม่รับรู้เรื่องราวต่างๆ
อืม ค่ะ คือตะกี้นี้ที่อาจารย์แนะนำคือถ้าเกิดมีคนมาซื้อแบบนี้แหละ จะมีปัญหาแน่นอนแต่อันนี้ยังไงก็นสสามยังติดอยู่ใน
อันตรายอันตราย ยังเป็นชื่ออยู่ใช้ได้ครับ
ใช่แล้วยังติดอยู่กับธกสด้วย
ติดแบงค์ด้วยมันก็เลยไปไหนไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้เราฟ้องแบ่งเองก็แบ่งได้แบงค์จะบอกว่าไม่อนุญาตให้แบ่งอันนี้ไม่ได้ศาลจะบังคับให้แบ่งครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าไปกระทบสิทธิการจำนองของแบงค์ไม่ได้แบงค์ก็ยังคงได้สิทธิ์จำนองเป็นหนี้จำนอง
แต่ อืม ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้อยู่
แต่อันนี้เราก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเราเหมือนต้องไปใช้หนี้แทนเขาหรือเปล่าคะ
ก็ตามสัดส่วน
อื
ก็ที่ที่ดินเราติดอยู่สัดส่วนก็ต้องไปเจรจากับแบงค์ครับ
ม อืม นะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหา
ครับ
คือถ้าใครเวลาจะไปซื้อที่อะไร
ถูกต้อง
ลงชื่อชัดเจน
จดทะเบียนโอนที่สำนักงานที่ดินดีกว่า
อืม ค่ะ
จะบอกว่าเป็นพี่เป็นน้องเชื่อถือกันก็ก็ตาม
ใช่เพราะว่า
ต่อให้ไว้ใจกันแต่ในอนาคตมันพูดไม่ได้
ชั้น ค่ะ คือชั้นเดียวกันพ่อกับป้าอาจจะไม่มีปัญหา แต่พอมาถึงชั้นลูกแล้ว
ใช่ ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับแม้กระทั่งคุณเนริสากับผมถ้าซื้อที่ที่ดินกันเนี่ยเอ่ออาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ได้
<laughs> ค่ะ อืม นะคะ ตอนนี้เราอาจจะคุยกันรู้เรื่องอยู่
ตอนนี้โอเคไง
พอจูงมือกันไปซื้อที่แปลงเดียวกันอ่ะ
ครับ จ่ายตังเข้ากระเป๋าปุ๊บวันรุ่งขึ้นคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
ค่ะ อืม นะคะ ส่วนมากเงินบางทีก็ปัญหามันเยอะ
เอา เอาตัวหนังสือว่าเป็นบทพิสูจน์ดีกว่า
ค่ะ
เวลาคบกันรู้จักกันเชื่อใจกันก็ก็เชื่อใจด้วยด้วยด้วยน้ำใสใจจริงแต่ในแง่การพิสูจน์แล้วเนี่ยศาลเขาจะขอเอกสารครับ
ค่ะ อืม อืมทุกอย่างต้องมีพยาน
ทำสัญญากันซะ
มีเอกสารหลักฐาน
อ่าเพื่อความสบายใจ ต่างคนต่างไม่โกงกันแต่เพื่อไม่ให้เปลี่ยนใจกันแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
คนอื่นเข้ามาเป็นตัวแปรในอนาคตเนี่ยก็ทำบันทึกกันซะให้เรียบร้อย
ค่ะ คือตอนนี้รักกันดีอยู่ พูดอะไรก็เชื่อกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
มีเอกสารหลักฐานดีกว่านะคะเอาไว้ยืนยันชัดเจนนะคะ
ดีกว่าดีกว่า
ตอนนี้มีอีกสายหนึ่งค่ะ
ครับ
คุณจารุณีนะคะ สอบถามเรื่องของบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
พี่เมื่อก่อนเนี้ยหนูมีจำความจำเป็นเรื่องเงิน แล้วแม่เอาโฉนดไปไว้
อืมอืมค่ะ
หนูหนูรับ
โฉนดของใคร
จ้า
โฉนดชื่อใครครับ
ชื่อแม่แล้วทีนี้ก็ไปถอด
โอเค
แล้วทีนี้เขา ไปถอดออกมาหนูก็รู้ว่าเขาไปถอดออกมา
ค่ะ
ครับ
แล้วเอาถอดออกมาแล้วไปไว้อีกเจ้านึง
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วแล้วทีนี้เขาไปแอบเซ็นยินยอมให้ให้ ให้ให้เจ้าหนี้เจ้าที่สองอ่ะพี่หนูไม่รู้
ครับ
อืม
แต่ทีนี้เขา
ค่ะ
เขาเซ็นยินยอมเป็นเป็นผู้อาศัยให้ให้ให้เจ้าหนี้เป็นในบ้านนะพี่
เป็นเจ้าของ
แม่ไปเซ็นเหรอคะ
จ้าแม่เซ็นแล้วทีนี้หนูไม่รู้
อ๋อแม่ไป
เอ่อ
ว่า
อืม
ที่ดินเป็นโฉนดโฉนดหรือนสสาม
เป็นโฉนดค่ะ
เป็นโฉนดแม่ยังไม่ได้โอนให้เขาใช่ไหม
จ้า โอนเรียบร้อยแล้วพี่แต่ทีนี้หนูไม่ไม่
โอนเรียบร้อยแล้วไปทำสัญญาเป็นผู้อาศัย
จ้า
อ้าว
อืม
แต่ทีนี้หนูไม่สบายใจตรงที่ว่าทำไมเขาไม่บอกหนูสักคำหนึ่ง หนูไม่มีสิทธิ์ได้รับอย่างเงี้ยพี่
อ๋อไม่ได้รับอืม
ไม่เราเราเราเป็นลูกไม่ใช่เหรอ
จ้า
ทำไมทำไมแม่ไปกู้แม่ต้องบอกเราด้วย
ค่ะ
รู้แต่ไอ้กู้ต้องไม่บอกก็ได้แต่ทีนี้เวลาไปเซ็น
ค่ะ
ไปโอน
ยินยอมเขาไม่เขาไม่บอกหนูสักคำ
ไปโอนไปโอนเอาเงี้ย
ไปโอนชื่อแม่อืม
โดยกฎหมายก่อนนะครับโดยกฎหมายถ้าเป็นชื่อใครเขาไปทำนิติกรรมได้โดยไม่ต้องขออนุญาตคนอื่นยกเว้นเป็นคู่สมรสที่ที่เป็นเจ้าของร่วมในกรณีที่ดินแปลงนี้เป็นสินสมรสเพราะฉะนั้นเขาไปเซ็นโดยที่ไม่บอกใครเลยเนี่ยมันก็มีผลผูกพัน
ค่ะ
ลูก
จ้า
เป็นเพียงผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับทรัพย์ของมรดกของพ่อแม่ในอนาคต
อืม
แต่ถ้าพ่อแม่ยังอยู่วันนี้ไม่มีสิทธิ์กฎหมาย
จ้าจ้า
อืม
ก็เลยบอกว่าพ่อแม่ทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องบอกลูก
ค่ะ
นะครับ
อืมแต่ที่
ในความรู้สึก
จ้า
ในความรู้สึกน้อยอกน้อยใจเป็นไปได้แต่ในแง่กฎหมายเนี่ยเขาไม่
ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องบอกและในทุนเองก็รู้จุดนี้
อืม
ในทุนก็จับให้แม่เซ็นชื่อก็จบแล้วครับตอนนี้กรรมสิทธิ์ในที่ดินเท่ากับมันโอนไป
ค่ะ
จ้าจ้า
อืม
แล้วเราไปเซ็นแค่อาศัย
ที่แล้วแล้วเรื่องที่สอง
ครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองแล้ว หนูมีแฟนใหม่แต่ทีนี้เขายังไม่ได้หย่าร้างกันเขาเลิกกันมาสักยี่สิบปีแล้วเขาจะมีสิทธิ์ใน สินสมรสไหม
เขาจดทะเบียนสมรสกับภรรยาเดิมใช่ไหมครับ
แบบเรามาสร้าง จ้าจ้า
แยกกันอยู่ยี่สิบปีแต่ไม่ไปจดทะเบียนหย่า
ค่ะ
จ้า
ใบทะเบียนสมรสก็ยังถือว่าเขาเป็นสามีภรรยากันโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่
ค่ะ
จ้าจ้า
วันนี้มาแต่งงานกับเราเท่ากับเราเป็นภรรยานอกสมรสนะครับ
จ้า
อืม
อืมแล้วอย่างนี้แล้วไอ้ที่เราทำร่วมกันมาล่ะ
เราไปจดทะเบียน เราไปจดทะเบียนสมรสกับเขาก็ไม่ได้จะเป็นจดซ้อน
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราทำร่วมกันมานะครับวันนี้โดยกฎหมายมันจะถูกสันนิษฐานว่าสิ่งที่ตัวผู้ชายหาได้มาเนี่ย
ใช่ จ้า
ค่ะ
มันจะวิ่งไปเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมระหว่างภรรยาเก่าเขาเป็นสินสมรสกับภรรยาเก่าตามทะเบียนสมรส
อืม ค่ะ
ใช่ใช่
ถ้าเราจะพิสูจน์ว่าเป็นของเราเนี่ยกลายเป็นเราเสียเปรียบนะครับ
อืม อืมอืม
จ้า
นะคะ
อ่าตรงนี้เสียเปรียบเพราะฉะนั้น
ไม่มีทางออกเลยหรือพี่
วันนั้นทางให้ทางที่ดีก็คือ ข้อหนึ่ง
ค่ะ
ให้สามีเราไปคุยกับภรรยาเดิมจดทะเบียนหย่ากันได้ไหม
อืม ค่ะ
ถ้าได้ก็ทำ
อืม
ถ้าไม่ได้
จ้า
การที่เขาแยกกันอยู่เกินกว่ายี่สิบปีเนี่ยเอาแค่สามปีก็พอตามกฎหมายต้องให้สามีเราไปฟ้องขอหย่ากับภรรยาเดิม
อืม
แล้วก็จดทะเบียนหย่าให้เรียบร้อย
ค่ะ
หลังจากนั้นมาทรัพย์สินทั้งหมดมันถึงจะเป็นของเราร่วมกับสามีเรา
อืม อืมค่ะ
พอดีเขาไม่เจอหน้ากันเพราะไฟยิงเขาหนีไปไงทีนี้หาตัวยาก
ครับไม่ไม่ไม่เจอต้องใช้ฟ้องเอาครับถ้างั้นต้องไปหาทนายให้ทนายฟ้องหย่า
อืม
ถ้าตัวภรรยาเก่าเขาไม่มาศาลไม่รับหมายไม่อะไรก็ไม่เป็นไรครับศาลก็ตัดสินให้หย่าได้
ค่ะ อืม
จ้าจ้าจ้า
โดยที่ไม่ต้องเรียกผู้หญิงคนนั้นมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
จ้าจ้าจ้า
อืม นะคะ
ครับ
หรือว่าทางที่ดีถ้าไม่ฟ้องกันก็ต้องเซ็นโอนให้เราใช่ไหมอาจารย์
จ้าก็
โอนให้เราได้ไหมสำหรับเรื่องที่ดินในการหา
เอ่อมันก็จะมีปัญหาว่า
ค่ะ
มันเป็นทรัพย์ที่ผู้ชายได้มาระหว่างจดทะเบียนสมรสอยู่
อืม อ๋อ ค่ะ
ไปโอนก็โอนได้ครึ่งเดียว
ใช่
อืม นะคะ มีปัญหาหมดเลย ถ้างั้นฟ้องหย่าดีกว่า ถ้าหาตัวผู้หญิงไม่เจอนะคะ
ครับ
คุณจารุณี
จ้าจ้าจ้า
นะคะ
ครับ
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ไม่มีค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ลองดูนะครับถ้าติดขัดตรงไหนก็โทรเข้ามาใหม่
ค่ะสวัสดีค่ะ อืม นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ยังไงพอรักกันจะจดทะเบียนการตรวจสอบนิดนึงจดทะเบียนเลยนะคะ <laughs> อย่าไปซ้อนคนอื่นเขาปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะ อืม
ระบบทะเบียนสมัยก่อนนี่มีปัญหาจริงๆนะครับแต่ปัจจุบันอาจจะดีขึ้นเพราะว่าเวลาจดทะเบียนสมรสปัจจุบันก็จะมีข้อมูลเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเวลาไปจดทะเบียนคุณจดที่ไหนในประเทศกดขึ้นมาก็จะเห็น
อืม อืม
และเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยสำนักงานทะเบียนทั่วประเทศน่าจะเชื่อมออนไลน์กันได้หมดแล้ว
อื ม ค่ะ
แต่ก็ก็นั่นอีกแล้วฮะถ้าไปไป
ซ้ำซ้อน
บางอำเภอที่
อ๋อค่ะ
ล้าหลังจริงๆแล้ว
ที่เขาไม่ได้ใช้ระบบคอมออนไลน์
แล้วมันไม่สามารถออนไลน์ได้ตรงนั้นโอกาสจดทะเบียนซ้อนก็มีนะครับ
ค่ะ อืม นะคะ
แล้วถ้าใครจดก่อนไอ้คนมาจดทีหลังเนี่ย
อ่า
ต่อให้ไปที่อำเภอตรวจสอบไม่เจอแล้วคุณจดในอำเภอเซ็นให้เป็นนายทะเบียน
ค่ะ อืมอืมอืม เป็นโมฆะ
การสมรสข้างหลังก็เป็นโมฆะ
อืม นะคะ ยังไงเวลาจะจดทะเบียนการตรวจสอบนิดนึง
ตรวจให้ดี
ซ้อนซ้ำซ้อนกันหรือเปล่า สุดท้ายเราอาจจะกลายเป็นผู้ไม่รับผลประโยชน์อะไรเลยก็ได้
ครับ ครับพาแฟนเรานี่ไปตรวจสุขภาพตรวจโรคให้เรียบร้อยไปตรวจประวัติไปดู
<laughs> ค่ะ อืม ดูให้หมด
ทะเบียนสมรส
ค่ะ
ตรวจให้หมดทุกอย่าง
อืม
แล้วค่อยเชื่อ
ค่ะ
นะครับเพราะทุกวันนี้บางที ถ้า รักกันมากๆเขาบอกความรักทำให้คนตาบอดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง
อืม ค่ะ
พออยู่กันไปปุ๊บทีนี้ทีนี้ยุ่งละ
ไล่ออก
อ่า
นะคะ <laughs> นะคะ อันนี้ก็เตือนไว้ก่อน
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้เป็นทางกฎหมายนะคะส่วนถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะ
ใช่ครับ
เบอร์โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หก ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ